วันนี้ก็จะมา
ค่ะ
wrap up ปี สองพันยี่สิบสี่ กระเป๋า แว่นตา
อืม
นาฬิกา รองเท้านะคะก็เลย
อืมอันนี้คือที่สุดคือชอบ
ร็อกนี่คือแบบเหมือนลูกสาว
เออชอบมากชอบหวาย
อ่า
สองชอบสีสามเป็น Birkin ใช้เยอะมาก
ยิ่งช่วงที่เราปั๊มนมอ่ะทุกคนมันคือ เอ่อ อวัยวะที่ สามสิบสาม ในร่างกายเลยอ่ะก็
<laughs> ใช่ติดอยู่ในห้องน้ำครึ่งชั่วโมง
ใครมี Apple Watch ก็อย่าลืมชาร์จแบตด้วยนะคะ
เออซื้อตอนที่ออกมาใหม่ๆตอนนี้ขึ้นมาอีกสองหมื่นอ่ะ
ใช่ อืม ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา
ค่ะ
wrap up ปี สองพันยี่สิบสี่ คือจริงๆทีมงานให้โจทย์มาว่าที่สุดของปีนี้อ่ะแบรนด์อะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่สุดของปีนี้
ที่เรา ชอบ
เราก็เลยแบ่งเป็นกระเป๋า แว่นตา
อืม
นาฬิกา แล้วก็รองเท้านะคะเสื้อผ้า
อืม
เดี๋ยวเสื้อผ้าเราก็จะ mention ให้ฟังเนาะ จริงๆก็แอบเลือกยากมากเลยทุกคน
เออ
เพราะว่าปีนี้ก็ค่อนข้างจะมีหลายที่สุดหลายใบ
อืม อืม
แล้วก็ที่สุดหลายอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวจะเป็นอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe รอไปเลยค่ะ ไปค่ะ เมื่อกี้ทีมงานก็แอบงงว่าเราเอาใบนี้ออกมา ไอถามว่าทำไมเอาใบนี้ออกมา ตอนแรกนึกว่าหนูจะเอามิวมิว
เออ
นี่ก็บอกว่าเพราะว่ามิวมิวอ่ะมันเพิ่งมาได้เมื่อตอนปลายปีที่ผ่านมาใช่ไหม
บายอืม
มันก็เลยยังไม่รู้สึกว่ามันที่สุดอ่ะ แต่พอที่สุด
อืม
overall ที่เรารู้สึกว่าปีนี้เราเรารู้สึกว่าเราเรานึกถึงใบนี้ใบแรกก็เลยหยิบเป็น Hermes Birkin Rock ใบนี้มาเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
อืม ชอบมากรักรัก
ชอบมาก คือชอบมากตรงที่ว่ามันตอบโจทย์เราทุกอย่างด้วยตัว Hermes เองแบรนด์ที่เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วพอมาเป็น Rock
เป็นตัวตนลูกล่ะ
ถือแล้วมันเหมาะก็เลย
อันนี้คือที่สุดคือชอบ
ชอบ
เออที่สุด
ถามว่าช่วงหนึ่งถือบ่อยไหม ตอนช่วงที่ได้มาใหม่ๆ คือถือจนไม่เปลี่ยนอะจนมีพูดว่าเปลี่ยนสักทีเหอะอะไรอย่างเงี้ย
จนโมโหอะอะไรเนี่ยเปลี่ยนสักทีได้ไหมอืม
ก็เลยโอเค เนี่ยต้องวนกลับมาใช้แล้ว แต่ว่าถ้าถามเราเรารู้สึกว่ามันเป็น Hermes Birkin ที่มันเหมาะกับเราที่สุด
ลงตัวกับลูกมาก
ใช่ลงตัวกับเราที่สุด นอกเหนือจาก Cargo แล้วนะคือ Cargo ตอนนั้นก็ที่รู้สึกว่ามันใช่สำหรับเราแล้ว
อืม
พอมาเจอ Rock อะเรารู้สึกว่า Rock นี่คือแบบเหมือนลูกสาว
เออชอบมาก
มันตอบโจทย์ทุกอย่างสีดีไซน์
อืม
ไซส์ทุกอย่างสำหรับนี้อะ
อืม ของมีก็คือใบนี้ก็
Birkin Picnic
เออปิกนิกเรามีความรู้สึกว่าอื้อหือมันองค์รวมต้องใช้คำนี้องค์รวมแต่ก็ไม่ได้ว่าใช้บ่อยนะแต่ปีนี้ชอบใบไหนที่สุดก็ต้องเป็นใบนี้เพราะว่าเป็นคนหนึ่งชอบหวาย
ที่สุด อ่า
สองชอบสีสามเป็น Birkin สี่ชอบไซส์ขนาด
มันกำลังทำดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทุกอย่างองค์รวมของใบนี้คือที่สุดของแม่ว่าแม่มีความรู้สึกว่ารักใบนี้ที่สุดสำหรับปีนี้
อืม ตัดสินใจถูกที่เปลี่ยนมาเป็น Birkin จากที่ตอนนั้นแม่เป็น
ใช่
Kelly เพราะว่ามีไม่ชอบไซส์
อืม
Kelly เพราะ Kelly มันใหญ่
ใช่ใช่มันใหญ่
คือตัดสินใจถูกแล้วที่มาเปลี่ยนมาเป็น Birkin ใช่
ใช่ ใบนี้ใช่เพราะใบนั้นนี่คือทั้งใหญ่และหนัก
ใช
แต่ใบเนี้ยมันก็จะมีน้ำหนักนิดหน่อยแต่ถามว่าด้วยวัยแม่เนี่ยถือไหวก็เลยมีความรู้สึกว่าพอเราเปลี่ยนเคลลี่ออกไปละเราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่มีเคลลี่ละก็ไม่รู้สึกว่าเสียดายอืม
่ เออ ก็คือทั้งสองใบเป็นใบที่เรารู้สึกว่าเราสองคนอะคุ้มที่ซื้อในปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา
อืม
เนาะ ต่อไปเป็นหมวดนาฬิกาทุกคนอาจจะงง
ค่ะ
จริงๆที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเราได้นาฬิกามาใหม่ ซึ่งมันคือ เอ พี อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ถ้าถามเราที่สุดของปีที่ผ่านมา เรารู้สึกว่า Apple Watch คืออะไรที่ตอบโจทย์เราที่สุด ยิ่งช่วงที่เราปั๊มนมอ่ะทุกคนมันคือเอ่ออวัยวะที่
ใช้เยอะมาก
สามสิบสาม ในร่างกายเลยอ่ะคือเราใส่นอนด้วย
<laughs> ใช่
เพราะว่าเราต้องตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อที่จะตื่นมาปั๊มนมในตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วพอมันเป็นโทรศัพท์อ่ะบางทีเราไม่ได้ยินด้วยความที่เราหลับลึก
อืม
แล้วก็เราเปิดเสียงนาฬิกาปลุกได้ดังไม่มาก เพราะว่าจุนย่านอนกับเราด้วย
อืม
แล้วเราก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวลูกจะตื่นไปด้วย เราก็เลยต้องใช้เป็นนาฬิกาแทน
อืม
เพราะว่านาฬิกามันสั่น
อืม
มันก็จะเหมือนอยู่กับตัว
ช่วยช่วย
แล้วเรามันจะคือแป๊บเรากดปุ๊บมันก็ดับแล้ว คือมันอยู่ที่ตัว คือไม่ต้องเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหโคตรคุ้มเลยทุกคน เราใช้มาแบบทั้งปีอ่ะ คือใช้ละนอนด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ
อันนี้คือต้องใช้คำว่าใช้มากที่สุดอ่าที่สุดของอันเออคำว่าที่สุด
ใช่ใช้มากที่สุด แล้วก็เรารู้สึกว่ามันที่สุดจริงๆของปีนี้ เพราะว่าขาดไม่ได้เลย
อืม
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบติดไปแล้วอะอย่างเราเราเป็น
อืม
panic ใช่ไหม เราจะแบบเหมือนใจสั่น สมมติว่าวันไหนที่เรารู้ว่าเราจะเป็นเราใจสั่นเราลองวัด heart rate ตัวเองแล้วอะเราก็จะรู้เลยว่า
อืม
อ๋อ ใช่ละอาการ panic มันมาแหละ
ผิดปกติ
เพราะว่าแบบ heart rate มันเต้นแบบร้อยกว่าอะไรเงี้ยก็จะรู้คือมัน
อืม อืม
useful มากทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่าเออปีนี้นาฬิกา
อืมอืม
high brand คือตกกระป๋องเพราะว่าเราใช้อันเนี้ย
ตกกระป๋องอืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยกเว้นแต่ว่าเวลาเราออกไปข้างนอกที่แบบไปอีเวนต์หรือว่าวันไหนที่แต่งตัวสวยๆ
เออ อืม
หรือว่าแบบจะเออก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงให้มันแบบว่าเอาพวก
ก็จะเปลี่ยนนิดนึง
high jewelry ออกมาแบบหายใจอะไรอย่างเงี้ยซื้ออันนี้
แล้วนี่ไงนี่ไงที่ตอนนั้นบอกมีลูกว่านะมีอ่ะควรจะต้องใส่ Apple Watch มั่งนะเนี่ยเอาไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพราะแม่จะมีไซส์เล็กแล้วก็อันที่เขาเคี้ยเนี่ยก็คือใหญ่มันอ่ะลูกว่าแล้วมีต้องใส่ใหญ่กว่านี้อีกนิดหนึ่งเราก็บอกเออเหรอลูกเราก็นึกเขาหวังดีไงเออเออก็ได้ก็ได้สรุปนี่แต่มี่ไม่ต้องซื้อนะมี่เอาของของลูกไปเรารู้ละแล้วตัวเองมาซื้ออันนี้โคตรฉลาดเลยแต่มี่ก็แบบไม่ได้เสียไม่ได้เสียใจหรืออะไรเลยนะก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาได้ใช้งานไงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อืม
แล้วเราก็ไปซื้อ Ultra มีไม่ค่อยได้เรามีไม่ค่อยได้ใช้ ใช่ ตอนนี้เวลาไปเมืองนอกไม่ใส่แบรนด์เนาะเราจะไม่ใส่นาฬิกาแพงๆไปแล้วเพราะว่าเรากลัวหนึ่งหายสองโดนขโมยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะใส่เป็น Apple Watch
อืม ใช่ อืม อันนี้ราคา มันย่อมเยาไม่ต้องกังวลมาก
ใช่ แล้วมันก็วัดวัดหลายอย่างได้แบบปั๊มนมอ่ะเราใส่นอนใช่ป่ะมัน track การนอนเราด้วยนะว่าช่วงไหนที่เราหลับลึกที่สุด
อะไรหลายหลายอย่างได้ อืม
ช่วงไหนที่เราหลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นหรืออะไรเงี้ยมันมัน
อืม อืม
track นอนเราได้ดีด้วยแบบเราจะได้รู้ว่าสุขภาพเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยเออเนี่ยที่สุดของปีนี้
อืม อืม
เออใช่ ไอติดอยู่ในห้องน้ำที่บ้านเราไอใช้
เออ
Apple Watch ในการแบบส่งข้อความออกมาเพราะไอไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าไป แต่คุณไอกำลังจะส่งนะคะหมุนแล้วค่ะ หมุนจนถึงสุดท้ายแล้วค่ะ แบตหมดก็
ติดอยู่ในห้องน้ำครึ่งชั่วโมง
ใครมี Apple Watch ก็อย่าลืมชาร์จแบตด้วยนะคะ
เออ และอะไรอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมคะ ก็คือที่สำคัญก็คือมันดีมากโทรศัพท์
เรียกโทรศัพท์
วางโทรศัพท์คือลืมตลอดว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ ใช่
เออ มันก็เป็นตัวเรียกโทรศัพท์ได้อะเออ
ตัวเรียกโทรศัพท์ได้ดีของมี
อ่าของมีนาฬิกาอย่างที่บอกอะว่าของมีเนี่ยมันก็จะมีหลายเรือนนะที่ไปออกใส่งาน แต่ถามว่าเรือนไหนที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วหยิบง่ายที่สุดนี่ค่ะ คือเรือนนี้ของบูการีซื้อมานี่สิบกว่าปีที่ชอบที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมคะมันเหมือนกำไลคิดอะไรไม่ออกครึบใส่เลย แล้วดันมีนี่ไงมีกำไลข้อมือด้วยมันเป็นเซ็ตไงของแม่แม่ซื้อมาทั้งหมดแล้วเป็นเซ็ตเลยอย่างนี้นะคะนี่แล้วใส่บ่อยมากคือเอาพูดง่ายๆว่าเหมือนเขาเลยก็คือนาฬิกาเรือนอื่นใส่เมื่อตอนออกงาน
อืม
แต่ถ้าไม่ออกงานนี่คือบอกเลยคือเซตนี้ แล้วมันไม่ต้องระวังมาก เพราะว่ามันทนมากสายเสยมันก็จะเป็นเนี่ยเนี้ยหยิบง่ายแล้วก็ถอดง่ายทุกอย่างง่ายหมดอ่ะ
อืม ของเราที่เราไม่ได้เอากำไลออกมารีวิวเพราะว่าปีนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าหนึ่งคือ
อืม มีลูก
มีลูกพอ
กลัวไปข่วนเขา
ใช่คือวันไหนที่เราใส่เรารู้สึกได้เวลาเราอุ้มเขาแล้วมันเป็นเข้าขาเป็นรอยทุกวันเลยเพราะว่าไม่รู้มันเพราะอะไรแต่มันอาจจะไปเสียดสีเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ ไปโดนบ้างโดยที่ข้างที่ระวังเนาะ
ช่วง อืมช่วงหลังๆเราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่พอวันไหนที่เขาไม่ได้ออกไปด้วยหรืออะไรเงี้ยก็คือเอาออกมาใส่เยอะมากทุกคนเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เลยปีเนี้ย
อืม
ต่อไปนะคะก็จะเป็นหมวดแว่นตาบ้างเพราะว่าแว่นตาน่าจะเป็นอีกหนึ่ง
อืม
accessory ที่เราใช้เยอะมาก
อืม
ในทุกๆปีเนาะ
อืม
ซึ่งปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาไม่ใช่ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสาม
เออ
คือคนน่ะ ดี เอ็ม มาหาเราเยอะมากเรื่องแว่น
ใช่ทุกครั้งที่เรื่องแว่นเนี่ย
ใช่เรื่องแว่น Girl Path ที่เราใส่แล้วเราใช้มาตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม นั้นใช่ไหมพอมาปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา
อืม
เราก็ได้ไปซื้ออันใหม่มาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้คุ้มมากทุกคนเราซื้อเราคือคนชอบมากแล้วเราเองเราก็ชอบเพราะเรารู้สึกว่ามันใส่ได้กับทุกลุคแล้วมันเบาพอเขามามี
อืม
trunk show ที่ที่กรุงเทพเราก็เลยไปแล้วก็เลยเลือกมาเป็น Girl Path อันนี้แต่ว่าอีกทรงหนึ่งนะคะซึ่งมันเป็นสีคล้ายๆกันอันแรกที่คนถามมาเยอะมากจะเป็นสีใสที่เป็นสีขาว
น่ารัก อืม
แต่อันเนี้ยจะเป็นทรงมนกลมแต่ว่าเป็นสีออกเหลืองเหลือง
อืม ออกเหลืองเหลืองอืม
แล้วเหมือนกันเลยทุกคนพอเราใส่ทุกคนก็ถามมาอีกว่าของยี่ห้ออะไรเราก็เลยรู้สึกว่าเออ Girl Path เป็นอะไรที่น่าจะเป็นแบรนด์แว่นตาที่น่าจะเหมาะกับเราแล้วแหละเพราะว่าไม่ว่าเราจะใส่แบบไหนคนถามมาตลอดหรือว่าเราจะเอาของเต้มาใส่คนก็
ถามอีกใช่เยอะมาก อื ม อืม อืม
ดี เอ็ม มาถามเราอีกว่าของแบรนด์อะไรเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค
อืม
Girl Path เป็นอีกหนึ่งแบรนด์แว่นตาที่ สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา
top top hit top hit
เป็น top hit มาก
ที่คนถามกันเยอะที่สุด
ใช่ก็เลยเป็นที่สุดของแบรนด์แว่นตาของเราของมี
ของมีนี่ค่ะอันนี้โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ
เพิ่งมานะแต่ว่ามาแรงแซงโค้งเลย
ใช่โปรดมา นี่มันเป็น cat eye มันคือมีเลย
ของมานี่
อืมของมานี่ เพราะว่าเห็น
นางแบบอะ influ มั้ง
นางแบบหรือนางเอกหรืออะไรเงี้ยของต่างประเทศเขาลงใน
เออของต่างประเทศ influ
ไอ จี ไงบอก โอ๊ยตายแล้วไม่ได้แล้วว่ามันแว่นตาของยี่ห้ออะไรบังเอิญเนี่ยเขาไปดูแฟชั่นโชว์ของมานี่แล้วเขาก็แต่งตัวชุดมานี่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นแว่นตามานี่ก็ไป
แว่นตา ของมานี่
search เลย search search search
ลูก search ให้
เออเขาก็ search ให้บอกใช่เลยมีมันเป็นแว่นตาของมานี่ก็เลยได้ร้าน Your Brand Name เขาหาให้ตอนที่เขาบอกว่าแม่คะหาให้แม่ได้แล้วนะคะโอ้โหบอกเขาเลยบอกว่าลูกดีใจมากเพราะอะไรเพราะมัน perfect มากๆด้วยรูปทรงก็คือเป็น cat eye แล้วมันก็เป็น cat eye ที่ใหญ่แล้วมันเฉี่ยวอ่ะมันเฉี่ยวสีมันก็เป็นสีอะไรที่มันลงตัวที่สุด
อืม อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่ดีใจที่สุด ต่อมาค่ะลูกต่อไป
ต่อมา
เป็นอะไรคะ
รองเท้า
อืม
สุดท้ายจริงๆเราแอบเลือกไม่ได้เราก็เลยเอาแอบออกมาสองคู่
เออได้ไม่ว่ากัน
เพราะว่าจริงๆปีที่ผ่านมาเราใส่รองเท้าแตะของ
ค่ะ
Hermes เยอะมาก
อืมอืม
จนกระทั่งแบบเลยไปซื้ออีกสีหนึ่งมาเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราใช้คุ้มมากแล้วก็แบบเราชอบมากอ่ะ
อีกสีหนึ่งมา แล้วเข้ากับกระเป๋าพอดี
ใช่แล้วมันแบบเหมือนเราเวลาเราออกไปข้างนอกมันไม่น่าเกลียดอ่ะ
อืมอืม
มันเป็นรองเท้าแตะที่มันกำลังโอเคแล้วก็แบบว่า
เออเออเออไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป
ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือใส่สบายมากทุก
แล้วใส่แบบไปแบบงานแบบก็เรียกอะไรนะแบบไม่ได้เป็นทางการมากอะเอองานลำลองมันก็ดูไม่น่าเกลียดอืม
ลำลองก็ได้ ใช่ก็คือ Hermes คู่นี้นะคะซึ่งเราไม่สามารถออกเสียงมันได้นะรุ่นเพราะว่ามันยากมากเลยทุกคนคนใช้เยอะมาก
อืม อืม คนใช้เยอะมากนะรุ่นเนี้ยแล้วใส่สบายเห็นเขาบอกว่าใส่สบาย
ใช่ใส่คือถ้าเป็นหนังอันเนี้ยใส่สบายมากแต่พอเป็นหนังที่เราได้มาสี
อืม
E-Tube อะมันจะเป็นหนัง
แข็งหน่อยใช่ไหม
แข็งหน่อยใช่แต่พอใส่ไปสักพักนึงอะต้องขยันใส่มันจะนิ่มเองแล้วมันก็จะสบายมากแต่อีกคู่หนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเป็นรองเท้าผ้าใบที่เราจะหยิบบ่อยที่สุดในปีนี้ก็เลยเลือกคู่นี้มานะคะเป็นของ
เออ อืม อืม อืม
Salomon รู้สึกว่าเอาไปฮ่องกงด้วย
ใส่สบาย
ใส่สบายแล้วก็เวลาอะไรรีบๆง่ายๆแบบคิดอะไรไม่ออกแบบแต่งตัววันอาทิตย์ออกไปข้างนอกก็หยิบคู่นี้อะไรเงี้ยพอรู้สึกว่ามันแต่งตัวง่ายด้วยแล้วก็ใส่สบายด้วยอุ้มลูกอุ้มอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
หยิบอันนี้ ไม่ปวดหลัง
ไม่ปวดหลังอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออที่สุดแหละ
อืม อ่ะสำหรับแม่นะคะก็คือคู่นี้ก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันรองเท้าแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันก็ใส่กับเสื้อผ้าได้หลายสไตล์ทั้งกระโปรงทั้งกางเกงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจมากเลยตอนที่ซื้อนี่คือราคายังไม่แรง
ก็คู่นี้ ได้ดีอืม อืม อืม
โอ้โหตอนนี้ราคาแรงมากแบบคือตกใจเพราะว่าแม่ซื้อตอนช่วงที่เขาออกมาใหม่ๆราคาไม่เท่าไหร่นะโอ้โหตอนนี้พอไปเห็นที่ร้านนะโอ้ยตายแล้วที่ช็อปจะเป็นลมนี่ค่ะเป็น
อืม อืม
Chanel รุ่นนี้เป็นสานคุ้มที่สุดกับราคาที่ได้ตัดสินใจซื้อใช้บ่อยมาก
อืม
แล้วก็ใช้ได้ทั้งแต่งตัวแบบกางเกงหรือกระโปรงได้หมด
อืม
แล้วก็ตอนนี้เป็นอะไรที่คนนิยมมาก
ใช่
มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยของหมด เราคิดถูกแล้วนะที่รีบซื้อตอนที่ออกมาใหม่ๆ ตอนนี้ขึ้นมาอีก
ใช่
สองหมื่นนะโอ้ยเห็นราคาแล้วแม่จะเป็นลม
อืม
ถ้ามาตอนนี้นะ
ไม่ซื้อละ
แม่คงไม่ซื้อไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้รองเท้าเนี่ยเราสองคนเนี่ยตกลงกันละไม่ค่อยบ้าซื้อ
อลังการมาก
เพราะรองเท้าเนี่ยพังไปหลายคู่มาก
อืม
ใช้ให้มันแบบพังไปก่อน แล้วค่อยซื้อใหม่
ส่วนใหญ่ที่เราจะซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
sneaker ของเราเองนะก็แบบหลักพันอะ
ใช่ใช่ อืมมันไม่ได้แพงมากไงแต่พอเป็นพวกแบรนด์เนมนะโอ้โหมันเดี๋ยวนี้ราคามันขึ้นแพงมากโอ้ไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ได้แพงมากอะไรอย่างเงี้ย โหเดี๋ยวนี้ราคาน่ากลัวมากครึ่งแสนอะ เกินครึ่งแสนด้วย
คือเรามีความรู้สึกว่ามันเสียดายเสียดายตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่ใส่บ่อย
อืม ไม่ค่อยได้ใช้
พอไม่ได้ใส่บ่อยปุ๊บเอาละพื้นหลุดไปเลย ทั้งแผงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม นั่นแหละทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับ
ของที่สุดนะเกี่ยวกับที่สุด
ที่สุดของสองพันยี่สิบสี่ ที่เรา list กันมานะคะว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ทุกคนลองคอมเมนต์มาสิว่าใช่ไหมหรือว่าทุกคนเห็นว่าคลิปที่ผ่านมามันมีที่สุดกว่านี้ของ
อืม อืม
สองพันยี่สิบสี่ สำหรับเราสองคนแม่ลูกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะคะว่าที่สุดของ
เออ ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีอะไรบ้างก็อย่าลืมติดตามนะคะก็กดไลค์กด
เออ
subscribe ได้เลยนะคะอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย